รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมากราบสักการะพระธาตุของคนเกิดปีเถาะที่วัดพระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน ตามความเชื่อชาวล้านนาที่ว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตควรกราบนมัสการพระธาตุแช่แห้ง เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีและเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต พระธาตุแช่แห้ง ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่านตามตำนานที่เล่าว่า เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์ถึงภูแช่แห้ง และได้พบกับพระอมรราช และพระมเหสีที่มาสรงน้ำที่เดียวกับพระองค์ พระอมรราชจึงถวายผ้าขาวให้กับพระพุทธองค์ใช้สรงน้ำ แต่ผ้านั้นกลายเป็นทองคำ พระอานนท์จึงขอพระเกศาธาตุบรรจุในกระบอกไม้ซาง มอบให้กับพระอินทร์นำไปเก็บในอุโมงค์พร้อมผ้าทอง โดยพระอินทร์ได้ก่อเจดีย์สูง7 ศอกไว้ด้านบน ต่อมาราวปีพุทธศักราช 1896 สมัยพระยาการเมือง พระยาลือไทยจึงมอบพระธาตุ7พระองค์ และพระพิมพ์คำ พระพิมพ์เงินอย่างละ 20 องค์ ให้พระการเมืองบรรจุไว้ในภูเพียง และพบพระเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุและพระธาตุข้อมือข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ทำอุโมงค์ประดิษฐานพระบรมธาตุใหม่ ก่อพระเจดีย์เป็นพระธาตุแช่แห้งคู่เมืองน่านมาจนถึงปัจจุบัน หลายคนคงสงสัยว่าแช่แห้งหมายถึงอะไร แท้จริงแล้วเป็นปริศนาธรรม หมายถึงยอดคน หรือมหาบุรุษเท่านั้น ที่จะทำตัวให้แห้งอยู่ในสภาวะแห่งความเปียกปอนของอวิชชา ดังนั้นคำว่าแช่แห้ง หมายถึงการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่พาเรามาชมโบราณสถาน และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่น่าศรัทธาของจังหวัดน่านค่ะ